ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพทูตต้องออกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเจแล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
ยิ้มให้ก็บ่อย ยังไม่ให้ผลปีศาจกูอีกเหรอครับ
あれだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ไอ ดี ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับกลับกันมาให้ลากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits โอ้โหน้องทีมงานกูมีไอ้เสาไฟฟ้าเออไม่ใช่เขาเรียกอะไรตะเกียงไฟกันแล้ว แต่กูนั้นยังไม่มีและตอนนี้กูก็รู้วิธีทำแล้ว ซึ่งมันอยู่ที่ดวงกูด้วยว่ากูจะได้หรือเปล่า และตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วครับผมเราต้องการ full moon ก่อนนะแล้วเราก็เข้าไปที่โลกที่หกเขาเรียกอะไรเอ่อเขตที่หกนะครับเราก็จะเจอกับเกาะคิซึเนโกะทันทีนะท่านผู้ชมโอเคไปเลยสักโก้นะฮะแม่ง full moon เร็วชิบหายเลย เข้าสู่เขตที่หกเขตอันตราย let's go เจอเลยนะท่านผู้ชมครับนี่นะครับผม trick ในการเจอเกาะนี้ง่ายมากๆนะฮะโอเค ผมก็แปลงร่างเป็นพระนะฮะแล้วก็เตรียมพร้อมเลยนะครับภารกิจง่ายมากๆครับผมในการได้เสาไฟฟ้านะครับก็คือมึงต้องเก็บลูกไฟครบ ยี่สิบห้า ลูกแล้วก็เอามาแลกตรงกลางนะครับซึ่งมันจะสุ่มว่ามึงจะได้หมวกหรือว่าได้หลังหรือได้ฉายาหรือได้สียาคิหรือจะได้อาวุธ และมึงคิดว่ากูต้องทำกี่รอบท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ let's go พร้อมกันแล้วลุยกันเลยจงออกมาเทพเจ้า Blue Moon นี่ครับผมนี่ดวงไฟก็จะกระจายนะครับไปรอบเกาะนะฮะและเราก็ไปเลยครับผมนะใช้ผลพระหรือมึงจะใช้ผลคิซึเนโกะก็ได้นะครับนี่ครับผมไล่เก็บวิญญาณหลอนนะฮะโอเคไหนหายไปไหนหมดวะเพ่เฮ้ยมันเก็บยากจังเลยนะครับและลูกไฟเนี่ยจะเกิดทุกๆสามสิบวิด้วยท่านผู้ชมโอเคนี่ไงเจอแล้วนะครับเก็บไปนะครับต้องเก็บไว้ได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า อันนะฮะแล้วก็ไปแลก มันมีทฤษฎีบอกว่าถ้ามึงเก็บได้ยี่สิบห้าอันเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เสาไฟฟ้ามากกว่านะซึ่งเป็นความจริงหรือเปล่านั้นอันนี้กูไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะครับเราก็เก็บยาวๆกันไปเลยนะครับนี่ฮะมันจะเกิดทุกสามสิบวินะครับไล่เก็บไล่เก็บยาวๆโอ้ยมีเวลาให้แค่ห้านาทีเท่านั้นท่านผู้ชมเออ trick อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามอย่าอยู่ใกล้เกาะเกินไปนะครับเพราะว่าลูกไฟเนี่ยนะครับมันจะจุกมึงเข้าสู่ในเกาะนะฮะทำให้มึงเก็บไม่ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับแนะนำว่าอยู่ในน้ำแบบลึกๆไปเลยนะครับไกลๆเกาะหน่อยละกันโอเคตอนนี้ได้เยอะพอสมควรเลยครับแต่ว่ายังไม่พอที่เราจะไปสุ่มเด้อในคลิปนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาเก็บลูกไฟเลยท่านผู้ชมครับนะแม่งกูก็ล่างใหญ่อยู่แล้วยังขึ้นไปมุดเกาะอีกนะกูจะบ้าตาย โอเคได้มาพอสมควรแล้วท่านผู้ชมครับนะใกล้แล้วนะครับเวลานี่แหละก็จะหมดแล้วเวนนะฮะโอเคลูกใหม่มาแล้วนะครับไล่เก็บเลยบูบับปับเบ้บูบับซับเบ้โอ้แล้วมันก็เกิดเยอะเหมือนกันเนี่ยกูเก็บไม่หมดนะพี่ชายนะครับไปเลยลากยาวๆเลยนะครับพอหรือยังพอแล้วก็ได้เวลาแล้วท่านผู้ชมครับนะนี่เลยครับผม <laughs> มุดเข้าไปโอเคเก็บอีกนิดนึงขออีกนิดนึงพี่โอ้แล้วมันวิ่งเร็วชิบหายเลยพี่ครั้งแรกเขาจะได้เลยหรือเปล่ามาดูกันครับท่านผู้ชมครับปุ้งเข้าไปโอ้โห ได้ของโอเด้งมาครับผมด้านหลัง <laughs> เกลือเด็กแหวกนรกเลยหมาแยกแม่ต้องเก็บมาอีกยี่สิบห้าอันท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เวลาเหลือแค่สิบห้าวินาทีแล้วนะครับไม่น่าทันและทรงนี้ท่านผู้ชมครับโอ้โหขี้แตกแตกอุงกันเลยก็ติงกระเต้กันเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ภาษาอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ครับผมเวลาหมดแล้วก็จบครับผมนะเก็บไม่ทันอะไรแล้วนะฮะ <laughs> รอรอบต่อไปและนี่คือสิ่งที่เราได้มาท่านผู้ชมครับนะนี่เลยริบบอนริบบิ้นนะครับด้านหลังของโอเด้งนั่นเองเฮ้ยเออค่อนข้างกากครับผมนะคนสุ่มไม่ท้อคนหาไม่ทิ้งก็อย่างนี้ก็ลุยกันต่อในรอบที่สองกันเลยท่านผู้ชมครับอะไรกูติดต้นไม้อีกแล้วท่านผู้ชมแม่งเอ้ยนะจริงๆมึงก็ใช้ผลอื่นก็ได้ปะเนี่ยเออแต่กูอยากใช้ผลพระนะครับในตอนนี้นะครับไม่รู้ทำไม <laughs> เออใช้ผลจิ้งจงจิ้งจอกก็ได้โอเคนะครับไล่เก็บเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าในรอบที่สองของเราเราจะได้อะไรกันบ้างอุ้ยครั้งนี้ลูกไฟเกิดเยอะนะเนี่ยเฮ้ยใช้ได้เลยเข้าทางลูกพี่เลยเข้าทางบางซินเลยอย่างนี้นะครับนะเก็บกันยาวๆนะครับดูดิใช้พระกันทุกตัวเลย <laughs> กูจ่าบ้านะครับไม่รู้คิดอะไรอยู่ใช้พระกันนะเออโอเคโอเคเกิดแล้วนะครับปากกันไปเก็บรัวๆเก็บรัวๆของพร้อมใจพร้อมเราทำได้นะผู้ชมครับเก็บอีกนิดเดียวฮะตอนนี้ครบยี่สิบห้าอันแล้วนะครับไปลุยกันเลยรอบนี้มาดูกันว่าผมจะได้อะไรเราจะได้ของเลยหรือเปล่าครับผมยี่สิบห้าอันตึงๆป้างได้ fragment กูจะบ้าชีวิตท้อเลยครับผมผูกคอตุยดีกว่าอย่างนี้นะ ยี่สิบห้าอันได้ fragment มึงคิดอะไรอยู่วะเกมันโหล ไอ้บอกฟุตถามกูมึงถามกูหรือยังเนี่ยเอ้ยกูร้องไห้และก็จบไปสำหรับรอบที่สองนะท่านผู้ชม <laughs> ลำให้ยังหรอกชีวิตเราไม่ท้ออยู่แล้วครับผมนะเออใครมันจะไปท้อแท้นะครับเราต้องได้อาวุธใหม่ให้ได้เลยรอบที่สามลุยท่านผู้ชม let's go นะครับยาวๆกันไปเลยไล่เก็บลูกไฟเหมือนเดิมเป็นน้องเหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมยี่สิบห้าอันเท่านั้นสำหรับของเรานะครับไปเลยสุ่มกันเลยลูกพี่ปัง holy shit สีฮาคีนะฮะอือหือขี้แตกเลยกู กูอยากได้ที่ไหนล่ะพี่กูขออาวุธพี่อาวุธออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดน่ะและรอบนี้เราก็จบไปแบบเหงาเหงาๆท่านผู้ชมครับวันนี้ไม่ได้กูไม่นอนท่านผู้ชมครับมาที่รอบต่อไปกันเลยพวกมึงช่วยนับกันแล้วกันนะว่ากูต้องใช้เวลากี่รอบนะครับโอเคของครบมากันเลยยี่สิบห้าอันครั้งนี้แหละใช่แน่นอนดวงกูบอกว่ามันต้องมาแน่ๆนั่นไงมาแน่ fragment ไงหมายเอกแม่ไอเวน <laughs> อะไรกันเนี่ยเกม ทำไมทำลายกันอย่างนี้ยี่ห้าอันได้ fragment มึงจะให้กูเอาไปทำอะไรนักหนาไอเวนเอ้ยโอ้โหด่าเกมเป็นร้อยรอบแล้วเนี่ย แต่ครั้งนี้เหมือนนะฮะมันจะออกเยอะกว่าเดิมผมก็เลยจะได้สุ่มอีกรอบท่านผู้ชมครับเราก็จัดเลยแล้วกันครับป้าง fragment กันอีกรอบหนึ่งเป็นไงล่ะมึงนะฮะชีวิตติดดอยนะครับนะอืมวัยรุ่นทรงเกลือนะครับนะต้องผมเลยบังซินเกลือแน่ <laughs> ไอ้เปรตบอกแล้วว่าผมไม่ท้อครับผมหาต่อกันเลยยาวๆไอ้น้อง เอ เอฟ เค กันไปไม่ต้องหลับต้องนอนเหมือนเดิมเหมือนเคยครบยี่สิบห้าอันไปสุ่มกันเลยท่านผู้ชมมารอบนี้แหละกูว่าต้องมาแล้วพี่โอ้เอาเอาไม่ติดติดติดมั่วหมดแล้วนะครับมาเลยครับผมอ้าวโหยได้หน้ากากครับโอ้ย มึงมาจะครบทั้งหมดเลยนะเนี่ยพี่เออขาดอาวุธพี่อาวุธโอ้โหได้เอามาทำไมหน้ากากมันก็เท่เลยแต่ออกอาวุธก่อนได้ไหมพี่เฮ้ยกูต้องมาตั้งเก็บใหม่อีกนะเนี่ยบอกแล้วบังซินไม่ท้อต่อกันเลยละกันฮะมึงไม่ออกกูก็หาอยู่นั่นแหละครับผมนะอืมมาดูดิว่าใครจะอึดกว่ากันกูจะเอาจนเกมปิด <laughs> ครบแล้วครับพี่ชายลุยกันเลยสุ่มเลยพี่พังเข้าไปโอ้โห unlock title <laughs> ได้อะไรไม่ได้ได้ title เอามาทำไมเฮ้ย ไหนละอาวุธพี่ล่ะฮะบอกฟุตบอกกูทีนี้กูเกลืออะไรขนาดนั้นชีวิตเนี่ยมันอะไรนักหนาวะพี่ชายมาอีกรอบนึงเลยละกันนะมานะครับรอบนี้แหละมาแน่ทรงนี้มาแน่ปังเข้าไปโอ้โห ยังหรอก ผมยังสู้ยังสู้ครับพี่ชายมาต่อกันเลยยี่ห้าอันรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อ้าว มันเจ็บมันจี๊ดในหัวใจ <laughs> แต่เราก็ต้องทำงานกันต่อและผมก็หาแล้วหาอีกหาแล้วหาอีกจนในที่สุดนะท่านผู้ชมครับผมก็ได้มันแบบไม่รู้ตัวนะพอกูสุ่มนะครับจนกูแบบไม่มองแล้วว่ากูได้อะไรบ้างนะครับสุ่มจนแบบกูชินจนกูเพลียแต่กูก็มาสังเกตทีว่าอ้าวเฮ้ยกูสุ่มจนกูได้แล้วนี่ว่าเฮ้ย ทั้งหมดไม่รู้กี่ร้อยรอบท่านผู้ชมกูบอกเลยอาวุธชิ้นนี้กูรู้ว่าพวกมึงบางคนในคอมเมนต์เนี่ยต้องบอกว่าพี่ผมรอบเดียวได้เลยพี่ผมดวงดีนะ แล้วแต่มึงไอ้อาลังกาวขอเดินแอคหน่อยละกันนะฮะในที่สุดผมก็ได้มาแล้วครับผมนะกับอาวุธนะฮะเสาไฟฟ้านะ <laughs> เขาเรียกอะไรตะเกียงนะเอออาวุธเวทมนต์นะครับนะฟอกแรมนั่นเองนะครับนี่เลยท่าฟันไม่แบบไม่พุ่งด้วยนะเออโคตรตึงนะครับนะท่าแรกใช้ร้อยห้าสิบท่าที่สองใช้สามร้อยห้าสิบแบตเตอรี่แล้วดูท่าเดินไขว้หลังทำไมพี่เออเป็นฟลอเรนติโน่เหรอกูถามจริงและเราก็ใช้สูตรบ้านรวยในการฟาร์ม mastery เช่นเคยฮะกับบอสบิ๊กมัมนั่นเองครับผมนะสูตรเวียนว่ายตายเกิดนะครับเราก็ไม่รอช้าครับผมนะไล่ทุบไล่แทงมาเลยแล้วกันนะครับนะนี่เลยเผาไหม้นะครับนะคอมกูแทบระเบิดเลยท่านผู้ชมมึงดูนะฮะอัดด้วย โอ บี เอส เนี่ยนะครับนะอือหือ แหลกนะครับเป็นข้าวเจ้าเลย และผมก็ฟาร์มนะฮะจนผมได้ skill แรกแล้วท่านผู้ชมครับนะ skill แรกของเราคือการเอ่อไล่เวทมนต์นะบุ้ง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 นะครับแล้วก็ยิงออกไปนะครับนะเกิดเป็นโกโก้คันได้เลยนะกูบอกให้นะครับเออสุดเท่สุดตึงสุดอันตรายจริงๆท่านี้นะครับนะโอ้โหนี่เลยเอาไป แม่มดน้อยโดเรมี <laughs> อะไรวะเนี่ยนะครับนี่เป็นไงนะครับแล้วก็มีน้องๆนะครับนะทีมงานก็มาฟาร์ม mastery ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ากูเสกเนี่ยนะกูคิดตัวละห้าบาทท่านผู้ชม <laughs> ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับนะตัวละห้าบาทตัวสุดท้ายท้ายสุดกันแล้วนะครับนะจะเข้าสามร้อยห้าสิบ mastery แล้วท่านผู้ชมครับเราได้ท่ายิงสุดเท่กันแล้วนะครับกูเห็นใน YouTube แล้วก็ใช้ละโคตรเท่เลยพี่ชายนะครับไหนเราก็จัดเลยละกันนะฮะบุบบอมเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วท่า X นะ ยิงเลยหนุ่มโอ้โหโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายและแน่นอนครับผมนะมันสามารถเอาไป อีโว ได้ด้วยนะสำหรับไอ้ fog lamp อันนี้โอเคผมวัตถุดิบครบแล้วนะครับนะมันต้องการลูกไฟประมาณสิบอันนะผู้ชมเดี๋ยวขอดูก่อนนะความแรงของเราเท่าไหร่ขอ test เป็นท่า X หน่อยละกันนะครับยิงเลยโอ้ไหนดูนี่สี่หกเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชมโอเคงั้นเราก็ตีบวกเลยละกันไอ้แกตีบวกหน่อยนี่ครับผมใช้ลูกไฟสิบอันแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆนะโอเคนะครับมาดูกันว่ามันจะเพิ่ม damage ไปเท่าไหร่ฮะท่า X เลยบุ้งเข้าไปยิงฉีดเอาตายซะก่อนไอ้น้อง <laughs> ไม่ทันเห็นเลยนะครับว่าตึงขนาดไหนทำไมคลิปแหลกจังเลยกูถามจริงตีบวกอย่างเดียวไม่พอละครับเราต้องมา enchant ด้วยนะฮะหาแบบดูดลงดูดเลือดนะครับแบบสีดงดงสีแดงๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็จัดไปเลยละกันนะครับนะเออสามรอบพันห้านะครับ สามรอบพันห้าเลยเหรอน้องเออไม่ใช่ไอ้แก <laughs> โอเคเราก็ซื้ออีกนะครับขอสักหกรอบเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรกันบ้างไม่รอช้าเราก็เริ่มกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างนะ ขอนี่เลยครับผมดวงจากไอ้แกนี่ก่อนนะมาเลยแล้วกันนะครับสุ่มกันเลยนะครับ Enchant Motherfucker นะฮะมา let's go กันเลยนะครับใช้สีแดงนะครับแรงฤทธิ์นะแล้วก็นี่เลยท่องนะโมนะโมอโกลักเยนะครับนะปุ๊กปุ๊กเป๊กปักโอโอเอะเอะนะครับเกลือแดกแหวกนรกจริงๆนะฮะกูจะบ้าตายนะครับแบบนี้ไม่ดีเลยนะไม่มีอะไรเลยอลงออร่าก็บ่มีนะครับขอแบบออร่าแบบแดงๆอ่ะพี่เดี๋ยวขอแดงๆมีไหมนะครับโปะเปะปะโชโลโลเละนะครับแวมไพร์นี่ไงโอ้ ไม่มีอีกแล้วนะฮะแต่ด้านบนเนี่ยเป็นแม็กเลยนะแต่ว่า <laughs> ไม่ดีครับผมยังไม่ถูกใจนะฮะขอต่อเลยแล้วกันนะครับปึ้งก็ไปองกงกงเก่งเก่งกังกังกึ่งกึ่งนะฮะปึ้งก็ไปแวมไพร์ครับผมแล้วก็โอ้ blessing มาแล้ว lightning นะผู้ชมเฮ้ยสีฟ้าน่าจะเข้าอยู่นะเย้เฮ้ยโคตรเท่เลยพี่ชายแต่อยากได้สีแดงอะพี่ระดับเจซินขออะไรได้สิ่งนั้นแน่นอนครับผู้ชมครับรีกันอีกรอบหนึ่งเลยละกันและก็ออกตามคาดเลยครับผมมาแล้วครับผมคาโซ่นะฮะสีแดงแรงฤทธิ์นะครับเออตีทีดูดเลือดนะครับนี่โคตรเท่ อันนี้แหละอันนี้แหละพี่ถูกใจเลยน้องบ่าวขอ test กับมอนหน่อยนี่เลยเออดูดเลือดไอ้น้องดูดเลือด <laughs> แต่มันตีทีนึงนะกูเกือบตายนะครับ <laughs> โอเคทุกสกงทุก skill นะครับดูดหมดไม่สนลูกใครนะครับยิงไปเลยนะครับนี่แหละประมาณนี้ครับผมนะสำหรับอาวุธใหม่นะครับบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่กับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะในอัปเดตคริสต์มาสนะครับน่าจะมีผลไดโนเสาร์เข้ามานะครับผลไดโนเสาร์นั่นเองเจอกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเจอกับเลเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยด้วยไปละ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป